สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แบงค์ร้อยปลอมระบาด เตือนภัย โดนกันเพียบ แบงค์ร้อยปลอมระบาด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ธนบัตรฉบับละหนึ่งร้อยบาท ปลอม กำลังระบาดในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ สามวันติด โดยเฉพาะแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ โดนกันทั่วหน้า ทั้งแม่ค้าขายผัก แม่ค้าปาท่องโก๋ และแม่ค้าขายหมูปิ้ง นางสาวอารี ปงเปงกาด อายุ สี่สิบเจ็ด ปี แม่ค้าขายหมูปิ้ง หน้าปั๊มน้ำมัน ถนนอนุวัฒน์ เขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ เล่าว่าขายหมูปิ้งมานาน ไม่เคยโดนมาก่อน เพราะส่วนใหญ่เป็นลูกค้าจะเอาเงินเหรียญมาซื้อ หรือถ้าเป็นแบงค์จะไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ถ้าเกินกว่านั้นจะไม่มีเงินทอน เมื่อวานนี้หลังจากเก็บร้านเอาเงินไปซื้อของ ปรากฏว่าเจอแบงค์หนึ่งร้อยปลอมหนึ่งใบ ซื้อของไม่ได้ ยอมรับว่าเสียความรู้สึก พอมาเจอวันนี้อีกหนึ่งใบ รวมโดนแบงค์ปลอมไปแล้วสองใบ นางสาวอารีเล่าด้วยว่า จริงแล้วเงินที่สูญไปจากการได้แบงค์ปลอมสองร้อยบาท ไม่ถือว่ามากมายอะไร แต่สำหรับอาชีพขายหมูปิ้ง มันเจ็บ แสดงว่ากลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ลดเพดานลง จากแบงค์ปลอม หนึ่งพัน บาท หรือ ห้าร้อย บาท มาเป็น หนึ่งร้อย บาท หรือเป็นเพราะเศรษฐกิจไม่ดี กระทบมิจฉาชีพไปด้วย จึงหันมาปลอมแบงค์ร้อย ซึ่งง่ายต่อการหลอก ขอวอนเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบ และหาแนวทางแก้ไข ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ